สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ โจนาธานโบริงกิแยกทางบุรีรัมย์จ่อซบยักษ์ไทยลีก โจนาธานโบริงกินะครับกองหน้าทีมชาติDRคองโก แยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีม3แชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดนะครับโจนาธานโบริงกิ หลังจากบุรีรัมย์ไม่เอาเขาอยู่กับทีมต่อไปรายงานล่าสุดตอนนี้เขายอมที่จะลดค่าเหนื่อยเพื่อที่เล่นในศึกไทยลีกต่อในฤดูกาลหน้า โดยโจนาธานโบริงกิยอมลดค่าเหนื่อยหลักล้านต่อเดือนเพื่อที่จะได้ล่าตะข่ายในศึกไทยลีกต่อไปซึ่งมีรายงานมาว่าทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยหลายทีมเลยนะครับกำลังพิจารณาเร่งปิดดีลเพื่อจะคว้าตัวอดีตกองหน้าตัวเก่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรายนี้ไปร่วมทัพ กัปตันในดวงใจมาดามแป้งเปิดเผยชนาธิปใจมาอยู่ที่การท่าเรือแล้ว เปิดทางอย่างเต็มที่ใจผมอยู่คลองเตยแล้วครับคุณแป้งเจชนาธิปนะครับเปิดทางเต็มที่บอกใจตนมาอยู่ที่การท่าเรือแล้วทางด้านมาดามแป้งเผยติดอย่างเดียวฟอนตาเล่ยังไม่ปล่อยยืนยันความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นพร้อมยกชนาธิปคือกัปตันในดวงใจหวังได้ใจจิตวิญญาณร่างกายมาเล่นที่รังแพทสเตเดียม หลังจากที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับประธานสโมสรการท่าเรือ FC ออกมาให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวเซ็นสัญญากับ MUO กับอาวิสปาฟูโอกะในวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยยืนยันว่าได้มีการทับทามเจชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ของคาวาซากิฟอนตาเร่ทีมยักษ์ใหญ่ศึกเจลีกของญี่ปุ่นจริงๆเพื่อหวังได้ตัวมาเล่นในถิ่นแพทสเตเดียมในอนาคต ยิ่งคลังแห่งสโมสรชั้นนำย่านคลองเตยเปิดเผยแบบลึกสุดใจเรื่องดังกล่าวอีกรอบว่าแป้งมีการพูดคุยกันจริงชวนเจมาเล่นจริงก็ได้มีการพูดคุยกับทีมฟอนตาเล่แล้วล่ะค่ะ เขาก็ยังไม่ปล่อยมาก็เดี๋ยวจะมีความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะต้องอยู่ที่นั่นแป้งได้พูดคุยกับเจตลอดหลังจากที่ออกข่าวไปก็ได้คุยกับเจตลอดเจบอกว่าใจของผมมาอยู่ที่นี่แล้วทำยังไงดีครับคุณแป้งทางด้านเราก็ไม่ต้องการแค่ใจหรือจิตวิญญาณเราต้องการมาทั้งร่างกายค่ะซึ่งแป้งก็คุยกับเจบ่อยมากกัปตันทีมในดวงใจของแป้งด้วยค่ะมาดามแป้งกล่าวปิดท้ายสำหรับชนาธิปสงกระสินไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามในฤดูกาล 2013 มากนักเนื่องจากปัญหาสภาพร่างกายที่บาดเจ็บบ่อยทำให้ดาวเตะกัปตันทีมชาติไทยในวัย 29 ปีลงสนามให้กับคาวาซากิฟอนตาเร่ในศึกเจลีก 2023 ผ่านไปเพียงแค่ 15 นัดได้ลงเล่นเพียงแค่ 2 นัดรวมทั้งหมด 139 นาทีเท่านั้นและฟุตบอลถ้วยลูบานคัพ 2023 รอบเป็นกลุ่มผ่านไป 5 นัดได้ลงแค่ 3 นัด 121 นาทีทำไป 1 ลูก Official ปิดดีลอย่างเป็นทางการ BG เสริมหอกหัวหอกป้ายแดงเปิดตัวดานิโล อเวส แรบบิทตัวใหม่ The Rabbit นะครับกระต่ายแก้ว BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดตัวดานิโล อเวสเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเจ้าตัวผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วด้วยเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ดานิโล อเวสนะครับก็น่าจะบราซิลที่หมดสัญญากับชลบุรี FC หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ 2022-2023 ที่ผ่านมาโดยถือเป็นดาวซัลโวของทัพฉลามชลหลังยิงคนเดียวไปถึง 14 ลูกกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 23 เกมล่าสุด BG ปทุมนะครับจากการเปิดตัวศูนย์หน้าในวัย 32 ปีมาเข้าสู่ทีม BG Stadium เป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านทางรายการ The South Stand ช่อง YouTube หลักของสโมสร โดยเจ้าตัวได้รับการตรวจร่างกายเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายนที่โรงพยาบาลกรุงเทพซึ่งผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการและเตรียมช่วยทัพ The Rabbit ล่าความสำเร็จในซีซั่น 2024 ดานิโลนะครับกล่าวถึงความรู้สึกว่าผมมีความสุขและแฮปปี้มากๆที่ได้มาอยู่กับ BG ปทุมเพราะนี่คือสโมสรที่ใหญ่แถมมีนักเตะเพื่อนร่วมทีมผมก็อยู่ด้วยส่วนเรื่องเบอร์เสื้อผมอยากได้เบอร์ 7 ครับแต่ก็ต้องดูว่าจะมีเบอร์ที่ว่างอยู่หรือเปล่า แล้วยิ่งชาวบราซิลนะครับกล่าวต่อไปว่าผมได้ยินมาบ้างว่าโค้ชธงชัยสุโกเกชื่นชอบสไตล์การเล่นของผมและอยากได้ตัวผมมาร่วมทีมอีกด้วยรวมถึงสไตล์รูปแบบการเล่นที่คาดว่าจะเข้ามาคลิกกับระบบของโค้ชธงในการทำทีมด้วยส่วนเป้าหมายก็คือการยิงประตูให้ได้ 14 ลูกโดยสำหรับดานิโล อเวสเจ้าของส่วนสูงนะครับ 187 เซนติเมตรผ่านประสบการณ์ในการค้าแข่งกับสโมสรของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรี FC และทีมล่าสุดกับชลบุรี FC โดยเขาลงสนามในลีกสูงสุดไปทั้งหมด 49 นัดทำไป 26 ประตูกับ 6 แอสซิสต์นะครับ ไม่ได้ลืออีกแล้วนี่สิข่าวใหญ่ที่ว่าได้รับรายงานจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่สิงห์เจ้าท่าสโมสรเดียวเท่านั้นนะครับที่สนใจดึงตัวเจ้าเจชนาธิปสงกระสินกลับมาในไทยลีกอีกครั้ง แต่มีอีกถึง2สโมสรยักษ์ใหญ่ร่วมลีกอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและบีจีปทุมยูไนเต็ดที่สนใจมิดฟิลด์รายนี้ด้วยเช่นเดียวกันต้องการสัญญาของเขาที่เหลือกับคาวาซากิฟรอนตาเร่อีกเพียงแค่ปีเดียวโดยจะจนถึงวันที่ 31 มกราคมปี 2568 แม้ก่อนหน้านี้มาดามแป้งจะเปิดเผยว่าทางสโมสรต้นกัดของเจไม่ยอมปล่อยเพราะอยู่ในแผนการทำเทียมแต่ด้วยเวลาที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆกับโอกาสการลงเล่นของเจที่แทบไม่มีเลยเดี๋ยวนี้อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ท่ามกลาง3สโมสรยักษ์ใหญ่ที่ชื่อได้ว่าพวกเขาพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยให้กับเจหรือค่าตัวของยอดแข้งรายนี้เพื่อดึงมาร่วมทัพอย่างแน่นอนซึ่งเอาจริงๆเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นก่อนที่เจลีกจะปิดฤดูกาลเลยก็ได้ ฮอนด้าโพสต์ยืนยันยุบทีมโซติโลอังกอร์ในลีกกัมพูชาแข้งระดับตำนานทีมชาติญี่ปุ่นและเจ้าของทีมโซติโลอังกอร์ FC ประกาศยุบทีมหลังมีปัญหาเรื่องสปอนเซอร์ เคซุเกะฮอนด้านะครับประธานสโมสรโซติโลอังกอร์ FC ประกาศยืนยันยุติการทำทีมโซติโลอังกอร์ FC ทีมในลีกระดับ 2 ของประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการแล้วโดยสาเหตุในการยุบทีมครั้งนี้เนื่องมาจากไม่มีผู้สนับสนุนทำให้ไม่สามารถส่งทีมลุยศึกในฤดูกาลหน้าได้และจำเป็นต้องยุติการทำทีมผมมีข่าวจะแจ้งทราบเราได้ตัดสินใจยุติการดำเนินการของโซติโลอังกอร์ FC ที่เราดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2003 บริหารสโมสรมา 6 ปีด้วยหลักการทำฟุตบอลไม่ใช่แค่ในพนมเปญแต่ในชนบทอีกด้วยน่าเสียดายเราไม่สามารถหาหุ้นส่วนผู้สนับสนุนได้ณเวลานี้และเราไม่มีทางเลือกนอกจากตัดสินใจจะยุติการดำเนินงานผมขอขอบคุณที่ให้การสนับสนุนผมในฐานะผู้ร่วมงานตลอด 3 ปีที่ผ่านมาและนอกจากนี้ผมขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนมาโดยตลอดผมเชียร์กัมพูชาและเชื่อว่าสักวันหนึ่งกัมพูชาจะได้ลงเล่นฟุตบอลโลกโชคดีนะกัมพูชา สำหรับสโมสรโซติโลอังกอร์ FC ก่อตั้งขึ้นในปี 2016 ภายใต้การนำทัพของเคซุเกะฮอนดะตำนานทีมชาติญี่ปุ่นที่เพิ่งยุติบทบาทเฮดโค้ชกับทีมชาติกัมพูชาหลังคุมทีมตกรอบแรกในการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกม 2023 นะครับ ก็จับตาดูให้ดีๆสถานีต่อไปของเคซุเกะฮอนดะจะเป็นที่ใดนะครับแน่นอนนะครับถ้าหากว่ายุบทีมที่ตัวเองทำมาแล้วก็เลิกเป็นโค้ชให้กับทีมชาติกัมพูชาแล้วนะครับน่าจะมาหากินที่อื่นแล้วครับแบบนี้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 2 มิถุนายน